ครับสวัสดีครับพบกับช่องจ่าประดูผิวนะครับ ชมนะครับที่ตลาดนัดบ้านชาติอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ นี่เป็นนะครับ ลูกยัง ลูกยังครับนี่ลูกยังนี่
เบิ้มพันล้านครับ
เบิ้มพันล้านนะครับ
อายุสิบแปดเดือน
ฮะ
แปดเดือน
อายุเท่าไหร่ครับอายุ
แปดเดือน
สิบแปดเดือน นะครับ ตัวผู้นะครับเนาะลูกเบิ้มพันล้านราคาเท่าไหร่ครับ
เก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพันนะครับ ครับ เป็นลูกเบิ้มนะครับ
สนใจ
สนใจครับเบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
หนึ่งศูนย์สองเจ็ด
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งครับฮ้อยชัยครับกับฮ้อยเตี้ยครับ <laughs> ฮ้อยเตี้ยจับอย่างเดียวครับ
ใช่ครับห้อยสูงกับว่าได้ไหมจังเลย
ฮ้อยชัยกับฮ้อยสูง <laughs> นี่ครับงามๆนะครับ
จะมาพูดหน่อยจับ
ใจติดต่อได้นะครับ
เจ๊แล้ว